สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่อง กิมบอลนี่ ซึ่งได้สั่งไป ได้ประมาณสามวันแล้วนะก็วันนี้มาถึงเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็ถือว่าไวนะ สามวันฮะ สั่งสามวันก็มาเลย อืม เป็นกิมบอลตัวแรกนะ ก็ไม่รู้ว่า ใช้งานดีไม่ดียังไม่รู้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู แกะกล่องไปด้วยกันเลย เออ เอาเริ่มจากตรงนี้นะ เออนี่ โอ้ นี่ ปึ๊บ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  สี่สามสองหนึ่งเย้ อ๋อ ก็ห่อมาถือว่าดีนะ เอาละ มีอะไรบ้างข้างใน ก็มีเป็นใบเสร็จแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็น รายละเอียดของของร้านที่สั่งนะ เดี๋ยวเรามาดูของกันเลยแล้วกัน ปึ๊บอืมถือว่าห่อมาดี เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ ว้าวโอ้ อ่านี่ยังไงครับนี่ไงมาแล้ว Vlog Pocket สองนี่รุ่นล่าสุดเลยนะ พอดี ที่แรกเนี่ยว่าจะสั่งเป็นรุ่นแรกแล้วดูไปดูมาเอ๊ะผมชอบ อ่า รุ่นสองมากกว่าก็เลยเอาเป็นว่ารุ่นสองซึ่งราคามันจะหนีกันประมาณ สองถึงสามร้อยไม่รวมค่าขนส่งนะ อยู่ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันได้ อะไรบ้างนะ ได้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  ช่องช่องเสียบสายชาร์จแบตเป็นแบบ Type C ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ สายชาร์จเป็น Type C อยู่แล้วก็เลยว่าเออขอเป็นตัวที่ใช้สายชาร์จ Type C ดีกว่า ซึ่งรุ่นรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นสายชาร์จ อีกแบบหนึ่งนะมันไม่ใช่ Type C อ่ะมันเป็นน่าจะเป็นนาโนอะไรสักอย่างเนี่ย อืม เอาละ FeiyuTech Vlog Pocket สอง นะ นี่ โอเค นี่ กล่องภายนอก ตาแตรง อืม อ่ะ ปึ๊บ อืม กล่องสวยครับ อันนี้อะไรเนี่ย อืม นะ information อืม นะครับ อันนี้ก็เป็น คู่มือ อ่า คู่มือ น่าจะอ่านบ้างก็ดี โอเค เอาละ อันนี้ก็เป็น คิว อาร์ code เอาไว้สแกน นะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดเลย อ่า ให้ดูแบบนี้ดีกว่า ดูดูดู โอ้ นี่ เดี๋ยวเทียบกับหน้าดูนะ ลองเทียบกับหน้าดู <coughs> ประมาณนี้นะ นี่นะ เอาละ ถุง อ่า มีถุงให้ด้วยนะ ถุง นี่ ถุง ครับ อ่า ถุงแบบนี้ เอาอะไรก่อน ขาตั้ง เฮ้ย ขาตั้ง ขาตั้งสามขาเนี่ย ดีครับ ถือว่าดี แข็งแรง หนานะ หนานะ เคยเห็นในรูปเนี่ยมันไม่ ไม่น่าจะหนาขนาดนี้ แต่พอมาดูตัวเอ๊ะหนาดีอะ ก็โอเค หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย มันก็ถือว่าหนา ถือว่างานดี อ่า เอาละ ดูของเลยละกัน นี่ เฮ้ย น้ำหนักดีอะ ขนาดเท่าฝ่ามือ อ่า ดูเทียบกับหน้าดิ อ่า ประมาณนี้ อ๋อ และ นี่ไง สายชาร์จ อ่า สายชาร์จ Type C นะครับ นี่ หัว หัวเป็นแบบนี้นะ ซึ่ง คนที่ใช้โทรศัพท์ ระบบ Android ปัจจุบันก็ Type C ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้แนะนำเลย สะดวกมาก ชอบนะครับ ว้าว งาน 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 ก็ เออ งานดีอ่ะ เฮ้ย โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามากางดู ปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ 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 อ่า ล็อก ปั๊บ เออ ล็อกมาทางนี้ อ่า น้ำหนักดีนะครับก็ จับก็ค่อนข้างถนัดมือเดี๋ยวเรามาต่อ ต่อขาตั้งดูน่าจะดีขึ้น ดีกว่าเดิมเออดีกว่าเดิมดิ อ่าเต็มมือโอเค น้ำหนักดี เฮ้ยงานงานนี่มันไม่ใช่พลาสติกจ๋านะคือมัน มันมันโอเคอ่ะมันดูแข็งแรงอ่ะเออ เฮ้ยชอบชอบ ขาตั้งอ่ะลองลอง ใส่ขาตั้งดูนะ ประมาณนี้นะ อ่าขนาดเนี่ย โอ้โอเคโอเค แล้วก็ เอ่อตรงนี้ปลดล็อกไงนะอ้าวหมุนงี้ใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ย เออ แล้วก็ นี้ หมุนปลดล็อกไปทาง อ่า ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวใช้งานแล้วเป็นไง จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็การแกะกล่อง FeiyuTech Vlog Pocket สอง นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวผลออกมาผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับของการใช้งานก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับขอบคุณที่ติดตามรับชม นะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ